นี่ครับ เพื่อนๆครับ มาที่ตรงนี้นะเขาเรียกว่าซอยอะไรนะ ซอยพนิธนบางแวกสามห้าเนาะ
บางแวกสามห้า
มาเจอร้านเขาเปิดใหม่ผมผ่านบ่อยๆแต่เจอแล้วตอนนี้เพิ่งจะมีโอกาสได้มากินฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือตาพงเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือตาพงเขาทำเป็นชามเล็กๆเล็กๆแบบนี้เลย
ปรุงปรุงชามต่อชามค่ะ
นี่ผม ปรุงชามต่อชาม นี่ มีหมูมีเนื้อแยกหม้อเนาะ
ค่ะ
ผมมาเย็นแล้วปกติเนี่ยคนจะเต็มร้านเลยผมผ่านมา เอามาดูเขาทำก๋วยเตี๋ยวสวยๆกัน อ่าฝ่ายลวก
เหลือง
อ่า
อันนี้เล็กหนึ่งวุ้นหนึ่ง
อ่าชามเล็กๆอย่างนี้สิบห้าบาทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สิบห้าบาท อืมนี่เขาลวกแบบนี้เลยนี่ <laughs> มีความชำนาญมากน้องผู้หญิง อ่า สิบห้าบาทสิบห้าบาท สองชามสองชามก็แค่สามสิบบาท อิ่มเนาะอิ่มไหม ไม่อิ่มก็เพิ่มได้อีกอืมเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
สไตล์น้ำตก
สูตรอนุสาวรีย์
อืม แบบก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิน่าเนาะ
ใช่ค่ะผักสดมีนะคะ
อ๋อมีผักสดให้ด้วย
โหระพาถั่วงอกติดได้แล้ว
อ่านี่นี่นี่มาดูครับ
กากเจียวเราเจียวสดทุกวันค่ะ
นี่แล้วเขามี
นี่เราบอกให้เดือนละสองครั้งอะรอบ
กาก มีกากเจียวนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้คือคิดยังไงฮะ
ถ้วยละยี่สิบบาท
ถ้วยละยี่สิบบาทจ้า
ถ้วยละยี่สิบบาท เอาเขาสั่งไปแล้วเขาสั่งไปแล้ว
ถ้วยละยี่สิบบาท
แล้วก็มีอ๋อมีกามีหมูอย่างนี้ด้วยแคบหมู
นี่แคบหมูห่อละสิบบาท อันนี้เกี๊ยวทอด
นี่ เกี๊ยวแล้วก็มีผักให้นี่หยิบเอง
จ้า ผักฟรีครับ
ผักฟรีหยิบเอง
ครับผม
ครูตั๊กครูตั๊กผักฟรีหยิบเอง
ผักฟรีหยิบเองจ้า
นี่ นี่ถ้าเสียตังค์หยิบให้
<laughs>
<laughs> ถ้าฟรีหยิบเอง เห็นไหมเขาเขาแฟร์ขนาดไหนเห็นไหมของฟรีหยิบเอาเลย นี่ครับเจ้าของร้านใช่ไหมครับตาพง
ครับผม ครับผม
ผมผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วเห็นคนแน่นเลย
ครับผม
มาวันนี้เห็นคนว่างเลยเลยจอดกิน
เพิ่งไปกันเมื่อกี้นี่เองมา
ใช่นี่มันกี่โมงแล้วนี่สี่โมงกว่าแล้ว
นี่ห้าโมงครึ่งแล้วครับ
ปกติเปิดกี่โมงฮะ
ปกติเปิดสิบโมงเช้าอาจจะเปิดไวประมาณสักเก้าโมงครึ่ง
อืม แล้วหมดกี่โมงเนี่ย
ประมาณปิดสองทุ่มอาจจะทุ่มหนึ่งหมด
อ๋อ ก็ปิด
จ้ะ
แต่ว่าไม่เอ่อสองทุ่มนี่ปิดแน่นอน
ปิดแน่นอนสองทุ่มปิดแน่นอนพักผ่อน
พักผ่อน พักผ่อนเตรียมเตรียมวันพรุ่งนี้
หยุด หยุดทุกวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์
จ้าหยุดทุกวันจันทร์
อยู่ตรงไหนตอนนี้ผมอยู่ตรงไหน
อยู่ในบางแวกสามสิบห้าอเมซอนครับ
อ่าตรงอเมซอนบางแวกสามสิบห้า
จ้า
อ่ามาดูบรรยากาศนี่เนี่ยถนนเนี่ยตรงเนี้ยก็คือถ้ามาจากจรัญสนิทวงศ์นะเขาเรียกว่าซอยพนิธน เข้ามาทางเนี้ยเนี่ยมาจาก มาจากจรัญสนิทวงศ์เนี่ยบางเนี้ย ชาวบ้านเรียกซอยเพนิทนขับมาสัก หลายกิโลเหมือนกันน่ะเข้ามาจนถึงตรงนี้เขาเรียกว่าย่านบางแวก เนี่ยฮะ ไปตรงนู้นก็สายหนึ่งแล้วเนาะข้างตรงนู้นน่ะสายหนึ่งแล้วเนาะเกือบถึงสายหนึ่งเกือบถึงสายหนึ่งฮะเพื่อนๆครับ
จ้าสายหนึ่งจ้า ขนมถ้วยเราก็มีนะครับ
ขนมถ้วยก็มีอันนี้เสียตังค์
อร่อยเด็ด
<laughs> อะไรเด็ด
คู่ละสิบบาท
คู่ละสิบบาทอ่า นี่ ดีครับเพื่อนๆจะบอกว่าอ้าวคน ผมถ้ามีคนผมไม่เข้ามาไงไปไปกวนเขาแล้วก็ไม่ได้คุยกับเจ้าของร้าน
อ๋อ
พอไม่มีคนปุ๊บรีบเลี้ยวเลยแต่เล็งเล็งไว้นานละ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ท่าทางจะเด็ด เดี๋ยวขอชิมก่อนนะเดี๋ยวไปชิมก๋วยเตี๋ยวกันอ่าครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากครับ
ครับ อ่ะมา นี่สิบห้าบาทสิบห้าบาท โดโด้ต้องสั่งอีกแล้วมั้งเนี่ย
ช่วยแล้วพี่โดโด้
ฮะสั่งอีกไหม
เอาเพิ่มอีกบะหมี่สองชาม
อ่ะสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
น้องคะบะหมี่อีกสองชามค่ะ
เอาแบบนี้อีกสอง
จ้า
ไม่ไม่ไม่ตับอีกสองบะหมี่บะหมี่ไม่ตับ
ครับเหลืองเหลืองเนื้อจ้าเนื้อไม่ตับสอง
นี่นึกถึงสมัยผม เรียนหนังสือนะคุณ ที่อนุสาวรีย์ชัยก๋วยเตี๋ยวเรือคุณเคยไปกินไหม ก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยอะนะเขามาสูตรแบบเดิม นี่คุณได้ปรุงไหมเนี่ย
ไม่ใส่
ปรุงนิดหน่อย อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น เนื้อนะฮะเนื้อเนื้อ อืม อืม มา เป็นแบบ ถ้าเป็นผมสมัยเด็กๆที่ผมไปอะคุณ จะแข่งกินกัน กินแล้วชามมาซ้อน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 กัน อืม คุณตั๊กเอาอีกไหมล่ะนี่ครับ เป็นประมาณนี้เลย อืม แต่น้ำซุปเขาเข้มข้น
ขออนุญาตนะจ๊ะ
ครับ เข้มข้นชิมน้ำซุปเปล่าๆแล้ว เข้มข้นไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยครับ อืมถ้วยเล็กๆอย่างนี้น้ำส้มหนึ่งช้อน อืม พี่โดกินช้อนเดียวเลย แล้วก็นี่ นี่ลงนี่ลง อ่า
ทานด้วยกันนะคะอร่อย
วันนี้เราไปภารกิจมาฮะ เพื่อนๆอาจจะ เคยติดตามชมคลิป ที่ผมไปบ้าน พี่หน่อยลำพูนจำได้ไหมเพื่อนๆ วันนี้พี่หน่อยกลับจากญี่ปุ่นกลับจากสวิตแล้วก็ไปญี่ปุ่นแล้วก็มาเนื่องจากว่า มีผู้ที่ จะมาซื้อละจะมาซื้อบ้าน พี่หน่อยที่ลำพูนแล้ว วางมัดจำกันอ๋อครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยว นี่มีป้าเขาขายกล้วยสั่งเขาไว้เดี๋ยวเอาเอาจ่ายตังค์เขาก่อนยี่สิบบาท
อ่านึกว่าแบบ
จ่ายตังค์ก่อนยี่สิบบาทนี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ไปรับขนมเหรอคะ
ไม่รับแล้วครับ กินไม่ไหวครับ เอามัวแต่คุยพี่โดหมดไปสอง พี่โดจะมาชามสามแล้วใช่ไหมเอาเราสั่งไปอีกชามเดียวเหรอ
อ๋อ
สั่งอีกสองอ่ะเดี๋ยวมาอีก
ดูพอแล้วนะ
กินลูกชิ้น
ค่ะ
อืม ต้องปรุงเยอะคุณ อืม
เราจะรับส่งโดโด้ไป
น้ำ
แต่
เดี๋ยวกินนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินน้ำ คุณ ต้องสอนอย่างนี้ นี่สมัยผมวัยรุ่นเนี่ยสอนอย่างนี้นี่แต่วันนี้เราช่วยกันนะสามคน สมัยก่อนเนี่ยก็จะซ้อนกันแบบนี้ อืมแต่เครื่องปรุงเขาจะมีพริก พริกเขาเรียกว่าพริกอะไรนะ พริกผัดพริกผัด มีพริกผัดด้วย มีพริกผัดเพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วย นะครับ พริกผัดพริกผัด
พริกเผาผัดมาจากสุพรรณเลย
พริกอ๋อพริกเผาผัดจากสุพรรณ
แม่แม่คั่วมาจากสุพรรณ
อืม
ท่านสุพรรณมีชื่อ
อืม
จากทำที่สุพรรณเลย
แม่อาจารย์เขาก็เป็นคนสุพรรณดอนเจดีย์
อืม
ผมอยู่ด่านช้าง
อืมด่านช้างไกลหน่อย
เลยเลยดอนเจดีย์ไปหน่อย
ด่านช้างไกลหน่อย <laughs> ไปจากกรุงเทพนี่ไกลหน่อย
ไกลครับไกล
คุณฟิโด คุณรวมชามเหรอเนี่ย <laughs> รวมชามให้พี่โดโด้เลย แคบหมูหน่อย แคบหมูเขาทอดมีใบเตยด้วยนะ เสริมความหอมใบเตย
สูตรอนุสาวรีย์ชัยไหมเนี่ย
ของคุณป้าครับ
อ๋อ
อืม แต่สไตล์ไงสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ สมัยวัยรุ่นเนี่ยผมกินเนี่ยซ้อนชามอย่างนี้เลย แข่งกันใครจะกินได้เยอะกว่ากัน แถวอนุสาวรีย์ชามห้าบาทนะมั้งนะ
จ๋า
สมัยก่อนนะอนุสาวรีย์ชามเท่าไหร่ห้าบาท
ครับผม
เนาะสามบาทห้าบาทสมัย
อยู่ใต้ใต้สะพานลอยอ่ะ
ใช่ใช่
ตอนเป็นวัยรุ่นผมไปไปทานบ่อย
ใช่ใช่ แล้วถ้าถ้าย้อนไปสมัยผมวัยรุ่นเนี่ยอยู่ในเรือจริงๆเลยนะน้ำดำๆเลยนะน้ำในคลองดำๆทันไหมทันไหม
ใช่ ใช่ใช่ ทันทันทัน
<laughs> ทัน อืม เออ ถ้าถ้า เอฟ ซี รุ่นใหม่ๆก็อาจจะไม่เข้าใจนะฮะตอนนี้ขึ้นขึ้นตึกหมดแล้ว แต่ว่า ถ้า เอฟ ซี รุ่นรุ่น อย่างผมเนี่ยก็จะเคยทานแบบนั้น เอาลูกชิ้นอีกสองไม้จ้ะ
ลูกชิ้นหมูเนื้อจ้า
มันอันเมื่อกี้อะไรอ่ะหมูเนื้อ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 อีกสอง
เนื้อจ้ะ เนื้อสองไม้จ้า
อร่อยอ่ะลูกชิ้น ลูกชิ้นเขาน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มรสชาติดีเป็นเป็นลูกชิ้นเขาเรียกว่าลูกชิ้นแบบหม้อไฟแล้วเนี่ยนี่เขาขายนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู เป็นลูกชิ้นแบบหม้อไฟ พี่โดรูดใส่นู่นแล้วสิใช่ไหม พี่โดลูกชิ้นรูดใส่ถ้วยแล้วสิ คุณไม่ไม่ทานอันนี้ มาแล้วนี่สองไม้
น้องขอหมูไหม
เออเอานี้ไปใส่ก็ได้
ไม่เอาใส่ทำเอง นี่นะคะคุณลูกค้าลูกชิ้นหมูหมดแล้วค่ะเหรอ
บอก
ไม่ทานเนื้อ ดูผัก
เขามีไส้กรอกไงคุณ อืม ตักไปตัดผักนะ กินลูกชิ้นไปพางก่อน รอผักครูตั๊ก อืม คุณอิ่มเหรอไม่เอาอีกเหรอ
สั่งแล้ว
ฮะ
สั่งเส้นเล็กแล้ว
เพื่อไม่ให้เสียเปรียบคุณสั่งเซลอีกสองใช่ไหม <laughs> ชามเดียวเหรอไม่สั่งอีกสองอีกชามอ่ะ นี่ฮะเดี๋ยวจะมาซ้อนกัน ว่าเป็นไง
ดูพอแล้วนะ
ก็อิ่มยัง
นะ
อืมอิ่มแล้วสี่ชาม
พอแล้ว ได้พอแล้ว
ลูกชิ้นกี่ไม้
แล้วกินน้ำก่อน สามไม้พอแล้ว
ชิ้นสามไม้
พอแล้วลูก
อ่ะ เดี๋ยวนะกินเร็วก็ต้องนั่งรอสิกล้วยไหมอ่ะกล้วยคุณยายไหม กล้วย น้องขอขอแคบหมูอีกสองถุงจ้ะ ลูกค้ากินเข้ามาเรื่อยๆครับ นี่คุณตั๊กคุณตั๊กสั่งสั่งนี่มา ผมรอคุณตั๊กไปตักผัก ผักฟรีผักฟรี ฟรี นี่ ร้านนี้ อืม คือน้ำเขารสชาติกลมกล่อมอยู่แล้ว อืม
ขออนุญาตนะคะ
จ้ะ กลับไปก่อน อืม
อะไรลูก
อืม ตาพงตาพง ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ตา ตาโพง
สไตล์อนุสาวรีย์
เนื้อสองดีไทยนะครับ ดีไทย
อย่างนั้นเลยรวม อืมรวม รวม รวมแล้วปรุงเพิ่มนี่หน่อย แต่น้ำซุปเขาเข้มข้นจริงอ่ะคุณ น้ำซุปเข้มข้น น้ำซุปกำลังร้อนๆใส่
ครับ
ใส่ใบผักลงไปมันจะได้หอมๆ
ไอ้ที่
สุดยอดเลย
การไฟฟ้า
อืมแต่ตับเขานุ่มนะคุณคุณได้กินตับไหม
ไม่ไม่
ไม่กินเหรอ
นั่นนั่นหนึ่ง เออ
หนูเอาน้ำเยอะหน่อยนะ
อืม
ปกติแล้วใส่น้ำซุปให้ขลุกขลิกนะฮะ แต่เกิด
ได้แล้วจ้า
อยากได้น้ำซุปเยอะหน่อยบอกได้
ร้อนนะจ๊ะ
อันนี้ขอน้ำซุปหมูด้วยค่ะ
จ้า
<laughs>
ขอน้ำซุปหมูหน่อยครับ
น้ำซุป
อืม โอ้
ครบยัง ขาเจียวเกี๊ยวทอดมีไหม สองจ้า
นี่มาแล้วของผม
มีเหนือมาแล้วจ้ามีเนื้อมีเนื้อจ้า
อ่า เนื้อ รวมครับรวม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 
เอาเลยจ้าเดี๋ยวหยิบให้จ้า อ๋อค่ะหยิบได้เลยค่ะ เดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบไม่ถูกจ้าหยิบได้เลยจ้ะ
รวมจากหนึ่งเป็นสองครับ
เอาเดี๋ยวผมหยิบให้
นี่เข้มข้นมากเข้มข้นมาก อืม อืมเข้มข้น
ลุกยากลุกยาก
อืม
เล็กหมี่
เนื้อเขาเป็นเนื้อเนื้อเขาก็หอมกลิ่นเนื้อเลยอ่ะ แขกเต็มร้านแล้วครับ
จ้ะ เล็กเล็กเล็กเนื้อเนาะเนื้อหนึ่งเนาะ ปากแห้ง เหลืองแห้งหนึ่งเล็ก น้ำหนึ่ง เล็กใส่น้ำเยอะหน่อยนะ เหลืองแห้งน้ำ
น้ำซุปก็แบบร้อนๆเดือดๆอ่ะ อร่อย อืม ใส่เลยใบตรงใบเตยหอมกินได้ กี่ชาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองชามครับ สามคนสิบสองชาม กินกันหนึ่งโหลพอดี ป้ายบอกสั่งไลน์แมนได้ด้วยเหรอครับ
ได้จ้ะ
อ๋อมีไลน์แมนก็ search ก๋วยเตี๋ยวเรือตาพงเลยเนาะ
จ้ะจ้ะ
โอ้ส่งทั่วอาทิตย์
ไลน์แมนแก๊ปก็ได้ครับ
แก๊ปก็ได้แก๊ปก็ได้
จ้ะ
ลูกค้าเต็มร้านแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมมา บอกว่าไม่มีลูกค้าเต็มร้านแล้ว เช็คความเสียหาย
ลูกชิ้นกี่ไม้จ๊ะ
มีชิ้นทั้งหมด
เอ่อ
ตอนแรกสี่แล้วเอามาที่สองเป็นสอง
สองเป็นหกหกไม้เนาะ บวกหกสิบบาท ทั้งหมดสองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
โอ้ เป็นการกินกินที่ถูกมาก <laughs> ธรรมดากินห้าหกร้อย วันนี้กินจนอิ่ม ถ้วยเป็นกองอย่างนี้สองร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อนๆอ่า
ขอบคุณมากครับ
ก็ใครผ่านมาแถวฝั่งธน เข้าซอยพนิชธนมาแถวแถวนี้ก็เรียกว่าบางแวกก็แวะมาทานได้นะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือตาพง
เดี๋ยวเรือตาพง
ใครที่เคย เอ่อทานก๋วยเตี๋ยวเรือแถวอนุสาวรีย์ชัยนะอยากได้บรรยากาศแบบนั้นเนี่ยผมมา
ดีใช่
สร้างบรรยากาศแบบนั้นเอาถ้วยมาซ้อนถ้วยมาซ้อนกินกันแบบนี้เลย ถ้วยมาซ้อนถ้วยมาซ้อน ผลงาน สมัยก่อนพอ
เออ
ตอนเป็นวัยรุ่นพอกินเสร็จก็จะโชว์ผลงานกัน
เออ
นี่ตอนนี้ก็อย่างนี้ นี่ผลงานเนี่ย อืมนี่ <laughs> กินผลงาน
โอ้ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ถ้าชอบฝากกด
ฝากกดไลค์กดใจเดี๋ยวให้เราด้วยวันด้วยนะครับเจอกันต่อไปเจอกันเจอกันต่อไปครับสวัสดีครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายเออ
อ้าวกล้วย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 คุณยาย ก๋วยเตี๋ยวเรือ ตาพงบางแวกเจ้าเก่าอนุสาวรีย์ครับ